อยู่ไหนออกมากันให้หมด
ทำอะไรคุณนาย
เกิดเรื่องอะไรหรือเปล่า มีกิ่งไม้มีอะไรเนี่ย
คุณนาย
คุณพี่นิกุลไปไหนคะ
คุณลุงนิกูลมาแล้ว
หลังบ้าน
คุณพี่
จ๋า
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ คนใช้ภายในบ้านของคุณพี่ มันท้อง
ให้มันท้อง มันเหรอ
ค่ะไปสิว่าเฉลิม
ใช่ แหม
ลูกมาจากไหนก็อายถึงนะ
ใช่ แต่มันก็เป็นแค่คนใช้ได้เหมือนกันไม่ต้องไปสนใจอะไรมันหรอก
คุณพี่
จ้า
พูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูก คนใช้ในบ้านท้องหาพ่อไม่ได้ คุณพี่จะพูดว่ามันเป็นเรื่องแค่เล็กๆมันเป็นไปไม่ได้ คุณพี่รู้หรือเปล่าใครเป็นผัวมัน
พี่ไม่รู้เลย ไม่รู้ จริงๆพี่ไม่รู้
แน่ใจ
แน่ใจ
ถ้าอย่างนั้นกานิกาขอจัดการเรื่องนี้เอง
อาจารย์ตามไปลูกจ้า
ไก่
เออ
เป็นไร
เปล่า
มึงใช่ไหมเป็นผัวอีเขือแก้ว
ใครคุณนาย
มึง
โอ้คุณนายหยุดพูดเลยหุบปากของคุณนายไปเลย
ทำไม
ไอ้ไก่และเกลือแก้วนี่พี่น้องกันคลานตามกันมาจะเป็นผัวเมียไงคุณนาย ทำไม
สมัยนี้หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวเปล่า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 
ทำไม
พ่อยังข่มขืนลูกแล้วภาษาอะไรกับมึงจะไอ้เขือแก้วทำเมีย
คนนั้นไม่ใช่หมาจะได้มาเอาน้องตัวเองทำเมีย
กูไม่เชื่ออ่ะ
เฮ้ยคุณนายไอ้ไก่จะบอกอะไรคุณนายให้นะไอ้ไก่นี่มีลูกมีเมียแล้วเป็นคนรักครอบครัว
รักเดียวใจเดียวว่างั้นเถอะ
มี อ้าว มีเมียเดียวคุณนายขอบอก
ใครเมียมึงอ่ะ
คุณนายเมีย เถียงไหม ไม่ได้ประกาศ
ไปเลยมึงไปนอนอยู่ตรงนู้นเลย
คนนั้นไม่ใช่ขี้
ไม่ต้องตกใจค่ะ ตอนนี้พ่อบอกเหรอ ผัวของตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเมียหันหลังนะคะเดี๋ยวคนดูท่านผู้ชมจะไม่เห็นหน้าสวยๆของเมียค่ะ ผัวค่ะ ผมไม่ต้องตกใจค่ะ สวยแต่สวยแต่ กานิกาไม่ถามคุณหรอกค่ะกานิการู้ ว่าคุณมีการศึกษาไม่ใฝ่ต่ำเดี๋ยวเครือแก้วคนใช้มาทำเมีย เฉยๆนะคะเดี๋ยวเมียจัดการเองค่ะ อายไหมมึงอายไหม อายไหม แหม คนในบ้านหลังนี้ไม่มีใครรับมึงเป็นเมียสักคนนะ แสดงว่ามึงนี่ต้องสมสู่ไม่เลือกหน้า ฮะพอท้องขึ้นมาก็จำไม่ได้ว่าผัวมึงคนไหน
ใช่ใช่สมสมเยอะนะเนี่ย
ใครค่ะ จะบอกได้ยังว่าใครผัว
เป็นตายยังไงแก้วก็ไม่บอก
แน่ใจ
แน่แก้วไม่บอก
จะบอกหรือไม่บอก
แก้วไม่บอก
ไม่บอกแน่ใช่ไหมหญิงแก้ว